สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมทนายสงครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนไทย ที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ในเรื่องของการลบลา การลุกลานของเขมรนะฮะที่ได้ข้อ ยุติ นะฮะในการหยุดยิง นะครับนะฮะแต่จะถาวรหรือไม่ นะครับ ยังไม่มีใครระบุได้แน่ชัด นะฮะที่เป็นเช่นนั้นเพราะเนื่องมาจากเราไม่มั่นใจ ใน คำพูด ของ ฝ่าย เขมร นะฮะโดยเฉพาะผู้นำสูงสุดอย่างฮุนเซน นะครับนะฮะ ก็แต่อย่างน้อยก็ทำให้ คนไทยที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน สบายใจไปได้เปลาะหนึ่ง ว่า สามารถ กลับเข้าไปอยู่ ในบ้านของตัวเองได้ในพื้นที่ของตัวเองได้ ส่วนใครที่ได้รับความเสียหายนะครับทางภาครัฐก็คงจะต้อง เยียวยา ช่วยเหลือ ประชาชนคนไทยต่อไป นะครับ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาพูดก็คือ การ หาเรื่อง เข้าตัวเอง ในส่วนของ เขมร นะครับเหมือนกับสุภาษิตที่ว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน นะฮะเป็นการ หา เรื่อง เข้าบ้านตัวเอง หาสิ่งไม่ดี มาเข้าบ้านตัวเอง นะครับนะฮะ เพราะว่าต้องอย่าลืม ในการที่มาลุกลานแผ่นดินไทย นะครับซึ่ง อาจจะด้วยเรื่องผลประโยชน์หรืออะไร อีกเรื่องหนึ่ง นะครับนะฮะอาจจะเรื่องข้อตกโต้แย้งหรืออะไรต่างๆนะฮะที่มีข้อตกลงกันระหว่างผู้นำนะครับนะฮะตรงนั้นอีกเรื่องหนึ่งผมไม่พูดถึง นะครับ แต่เป็นการที่ ประเทศที่มีกำลังรบในการสู้ น้อยกว่า นะฮะอาวุธยุทโธปกรณ์น้อยกว่า นะฮะ นะครับกลับมาลุกลาน ประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรและเคยช่วยเหลือตัวเองมาตลอด นะครับเป็นการเนรคุณ ต่อประเทศ ผู้มีพระคุณอย่างไทย นะครับ ก็จึงทำให้ ผู้คนในประเทศของเขาเอง บาดเจ็บ ล้มตาย นะฮะเป็นจำนวนหลายพันคน นะฮะแต่ก็ยัง โกหก คนในประเทศของตัวเองนะฮะเพื่อ การ ครอบครองอำนาจให้คงอยู่ต่อไป แต่ผมว่าในไม่ช้าก็คงจะต้องพังกันไปนะครับ ก็เป็นสัจธรรมของชีวิตนะฮะให้เราได้ศึกษาว่าการที่เราเองนะฮะไม่มีความจริงใจให้กับประเทศเพื่อนบ้านนะฮะก็ทำให้ประเทศตัวเองย่อยยับนะฮะและการที่แปรพักไปจับมือกับสหรัฐนะฮะทั้งที่จีนเป็นประเทศที่ไปช่วยเหลือไปเป็นประเทศที่ไปฟื้นฟูในประเทศของตัวเองให้มีความเจริญรุ่งเรือง ก็กลับทำให้เป็นการนำศัตรูเข้ามาบ้านตัวเองนะฮะเหมือนกับทรยศจีนได้เช่นกัน ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดขอบคุณครับ